สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะสำหรับใครที่เป็นนักลงทุนมือใหม่เนี่ย การจะเลือก ETF ตัวแรกเข้าพอร์ต มันก็คงรู้สึกตื่นเต้น แต่ก็แอบสับสนนิดๆใช่ไหมคะ เพราะมันมีตัวเลือกเยอะแยะไปหมดเลย วันนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึก 3 ETF ยอดนิยมที่หลายคนพูดถึงกันค่ะ ใช่เลยครับ ผมว่านะการเลือก ETF ตัวแรกเนี่ยมันเหมือนหาคู่เดทเป๊ะๆเลยครับ ไม่ใช่แค่ว่าใครหน้าตาดีที่สุด โปรไฟล์เลิศสุด แต่ต้องดูว่า เอ๊ะนิสัยเข้ากับเราไหม เป้าหมายตรงกันหรือเปล่า วันนี้แหละครับ เราจะมาช่วยกันหาคนที่ใช่สำหรับพอร์ตของทุกคนกันครับ ค่ะ และนี่ก็คือ 3 ผู้เข้าแข่งขันของเราในวันนี้ แต่ละตัวเนี่ยมีบุคลิกที่แตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ มาดูกันดีกว่าว่าสไตล์ไหนจะโดนใจที่สุด มาเริ่มกันที่คนแรกเลยนะคะ VOO ค่ะ หรือจะเรียกว่าพี่ใหญ่แห่งอเมริกาก็ได้ ถ้าให้เปรียบเป็นคนเนี่ย VOO ก็เหมือนกับหนุ่มใหญ่ที่ดูอบอุ่น มั่นคง พึ่งพาได้เลยค่ะ เป็นตัวแทนความแข็งแกร่งของบริษัทยักษ์ใหญ่ 500 แห่งในสหรัฐเลยทีเดียว มาต่อกันที่ QQQM เลยครับ โอ้โห รายนี้เนี่ยเปรียบเหมือนหนุ่มไฟแรงแห่งโลกเทคเลยครับ พลังงานล้นเหลือ วิสัยทัศน์กว้างไกลสุดๆ เน้นการเติบโตแบบก้าวกระโดด มุ่งไปข้างหน้าตลอดเวลา ใครที่ชอบความตื่นเต้น ท้าทายบอกเลยว่าต้องคนนี้ครับ และปิดท้ายด้วย VTI หรือนักเดินทางรอบโลกของเราค่ะ คนนี้จะมาในสไตล์ชิลๆ สบายๆ ใจกว้างมากๆ เพราะเขาลงทุนในบริษัททั่วโลกจริง ๆ ค่ะ เรียกว่าซื้อตัวเดียวเหมือนได้ลงทุนในโลกทั้งใบเลย ง่ายๆ ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เอาละครับ แนะนำตัวกันพอหอมปากหอมคอแล้ว ถึงเวลาออกเดทจริงจังกันแล้วละครับ เราจะไปเจาะลึกกันเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยเบื้องลึกเบื้องหลังเป็นยังไง มีจุดแข็งอะไร และแน่นอนก็ต้องมีจุดอ่อนอะไรบ้าง ไปดูกันครับ มาเริ่มเดทแรกกับพี่ใหญ่ VOO กันเลยนะคะ หัวใจของ VOO เนี่ยง่ายมาก ๆ ค่ะ คือเขาจะลงทุนตามดัชนี S&P 500 พูดง่ายๆก็คือเราจะได้เป็นเจ้าของส่วนเล็กๆ ของบริษัทที่ประสบความสำเร็จที่สุดในอเมริกา 500 บริษัทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Apple Microsoft หรือ Amazon ก็รวมอยู่ในนี้หมดเลย ลองดูที่ชาร์ตนี้สิครับ น่าสนใจมากนะ ถึง VOO จะดูเป็นสายมั่นคงแต่แหม่ก็มีหุ้นเทคอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ เกือบเกือบ 30%เลย แต่จุดแข็งจริง ๆ คือความสมดุลครับ เพราะเขากระจายไปในกลุ่มอื่น ๆ ด้วย ทั้ง Healthcare Financial นี่แหละครับ เคล็ดลับความเสถียรของพี่ใหญ่คนนี้ ถ้าพูดถึงข้อดีนะครับ VOO นี่เด่นเรื่องการกระจายความเสี่ยงไปเลยใน 500 บริษัททำให้มีความมั่นคงสูงมาก และที่สำคัญที่สุด ค่าธรรมเนียมถูกมาก ๆ แค่ 0.03%เองค่ะ แต่เหรียญก็มี 2 ด้านเสมอ ข้อสังเกตก็คือ VOO เขาจะโฟกัสแค่ในตลาดอเมริกานะครับ ซึ่งอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสเติบโตจากที่อื่น ๆ ในโลกไป แล้วก็ไม่ได้ลงทุนในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่อาจจะโตเร็ว ๆ ด้วยครับ เอาละมาถึงคิวหนุ่มสาย tech ของเรา QQQM ตัวนี้เขาจะเน้นๆเลยครับที่ดัชนี NASDAQ 100 ก็คือ 100 บริษัทที่ใหญ่ที่สุดที่ไม่ใช่กลุ่มการเงิน ซึ่งส่วนใหญ่ก็คือใช่เลยครับ บริษัทเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกอย่าง NVIDIA หรือ Tesla นั่นเอง ชาร์ตนี้โชว์บุคลิกของ QQQM ได้ชัดเจนสุดๆ เลยค่ะ ดูสิคะ กว่าครึ่งพอร์ตหรือ 51%เนี่ย คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีล้วนๆเลย ซึ่งเนี่ยแหละค่ะ คือแหล่งพลังงานที่ทำให้เขามีโอกาสเติบโตสูง แต่ในทางกลับกัน มันก็เป็นที่มาของความเสี่ยงที่สูงปรี๊ดตามไปด้วยเหมือนกันค่ะ ถูกต้องเลยครับ ข้อดีคือโอกาสโตแบบพุ่งทะยาน ได้เป็นเจ้าของบริษัทนวัตกรรมระดับโลกเลยนะครับ มันน่าตื่นเต้นนะ แต่ก็ต้องใจเย็นๆนะคะ ต้องยอมรับข้อเสียด้วย คือความผันผวนและความเสี่ยงที่สูงกว่าเพื่อนแบบเห็นได้ชัดเลย การลงทุนก็จะกระจุกตัวอยู่แค่กลุ่มเดียว แล้วค่าธรรมเนียมก็แพงกว่าอยู่ที่ 0.15%ค่ะ มาถึงคนสุดท้ายแล้วค่ะ VT หนุ่มนักเดินทางรอบโลกของเราสำหรับใครที่ชอบความเรียบง่าย กระจายความเสี่ยงให้มากที่สุด VT เนี่ยแหละค่ะคือคำตอบ เพราะเขาลงทุนในบริษัทกว่า 9,000 แห่งทั่วโลกเลยนะคะ ทั้งตลาดที่พัฒนาแล้วตลาดเกิดใหม่ เรียกว่าครบจบในตัวเดียวจริง ๆ ค่ะ และนี่คือแผนที่การเดินทางของ VT ครับ ถึงจะบอกว่าไปทั่วโลก แต่ก็ต้องยอมรับว่าพี่เขายังติดใจอเมริกาอยู่นะครับ สัดส่วนตั้ง 62%แน่ แต่จุดสำคัญเลยก็คือการที่เราได้กระจายเงินไปในเขตเศรษฐกิจอื่น ๆ ด้วย ทั้งญี่ปุ่น จีน สหรัฐอาณาจักร ซึ่งมันช่วยลดความเสี่ยงได้ดีมากครับ ข้อดีที่ชัดเจนที่สุดเลยก็คือความสบายใจค่ะ ลงทุนง่าย กระจายความเสี่ยงได้สูงสุด ช่วยลดความเสี่ยงถ้าเกิดวิกฤตในประเทศใดประเทศหนึ่งไปได้เยอะเลย แต่ข้อที่ต้องพิจารณาก็คือ บางช่วงเวลาผลตอบแทนอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่ากองที่เน้นอเมริกาอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องค่าเงิน กับความผันผวนของตลาดเกิดใหม่เข้ามาเกี่ยวด้วย เอาละครับ หลังจากออกเดททำความรู้จักกันจนลึกซึ้งแล้ว ก็มาถึงช่วงที่สำคัญที่สุด ช่วงเวลาตัดสินใจ เรามาดูกันชัดๆเลยครับว่า บุคลิกของ ETF แบบไหนที่จะ match กับสไตล์ของนักลงทุนแต่ละแบบได้ดีที่สุด จากตารางนี้จะเห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ สังเกตได้ว่า VOO กับ VTT เนี่ยความเสี่ยงจะอยู่ในระดับต่ำถึงปานกลาง ซึ่งถือว่าเหมาะกับนักลงทุนมือใหม่มากๆเลยครับ ใช่ครับ แต่ถ้าใครเป็นสายซิ่ง มองหาผลตอบแทนสูงๆ ตาต้องไปจับจ้องที่ QQQM เลยครับ โดดเด่นมาก แต่ก็นั่นแหละครับ high risk high return ส่วนเรื่องค่าธรรมเนียมต้องยกให้ VOO เลยครับ ถูกที่สุดในกลุ่มนี้แล้ว งั้นเรามาสรุปเป็นโปรไฟล์ให้เห็นภาพชัดๆ กันเลยดีกว่าค่ะ ถ้าเป็นนักลงทุนสายมั่นคงและสม่ำเสมอ VOO คือคู่ที่ใช่เลยค่ะ แต่ถ้าเป็นสายเชื่อมั่นใน tech โตเร็ว รับความเสี่ยงได้สูง QQQM ก็รออยู่ตรงนี้ค่ะ และสุดท้ายสำหรับสายตั้งรับแล้วลืมไปเลย หรือ set it and forget it ที่อยากกระจายทั่วโลก VT ก็คือคำตอบสุดท้ายที่ลงตัวที่สุดค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ใครว่าเราต้องเลือกแค่คนเดียวล่ะครับ ในโลกการลงทุนเราสามารถผสมผสานบุคลิกของแต่ละ ETF เพื่อสร้างเป็นพอร์ตที่กลมกล่อม ลงตัว และสมดุลในแบบของเราเองได้เหมือนกันนะครับ ค่ะ งั้นเรามาดู 3 กลยุทธ์ง่ายๆสำหรับคนเริ่มต้นกันนะคะ แบบแรกเลย The Simple Portfolio ค่ะ ง่ายๆ คือเลือกลง VOO หรือ VT ไปเลย 100%เพื่อสร้างฐานที่แข็งแกร่ง แบบที่ 2 The Balanced Portfolio สำหรับคนที่อยากสมดุลหน่อย ก็ผสม VOO 60% VT 30%แล้วก็เติม QQQM เข้าไปสัก 10%เพื่อเพิ่มรสชาติการเติบโตค่ะ และสุดท้าย The Conservative Portfolio สำหรับสายปลอดภัยเน้น VT 70%คู่กับ VOO อีก 30%ค่ะ และนี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดที่เราอยากจะเน้นย้ำเลยนะครับสำหรับนักลงทุนหน้าใหม่ การเริ่มต้นด้วย VOO หรือ VT ถือเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า และเป็นรากฐานที่ยอดเยี่ยมสำหรับการลงทุนในระยะยาว เพราะอะไรนะล่ะครับ เพราะสำหรับผู้เริ่มต้นแล้ว ความมั่นคงและฐานที่แข็งแกร่งคือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ มาถึงตรงนี้แล้วก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อนะครับว่า แล้วสไตล์การลงทุนที่ใช่สำหรับแต่ละคนนั้นเป็นแบบไหน การที่เราเข้าใจบุคลิกของตัวเอง เข้าใจความเสี่ยงที่รับไหว นั่นล่ะค่ะ คือกุญแจสำคัญที่จะทำให้เราได้เจอคู่แท้ ETF ที่จะเติบโตไปพร้อมกับเราได้ในระยะยาวค่ะ